ก็สวัสดีครับดูกับ Roblox แบบ ผีหรือว่าไปเล่นกับก็ไปเล่นกันได้นะครับแบบนี้แบบนี้สนุกมากเลยนะครับสนุกสำหรับผม <laughs> ถ้าแบบ สนุกสำหรับใครเลยก็ตามผมกันมาได้นะครับหรือว่าใครชอบเล่นแบบนี้เนี่ย ก็ตามมากดไลค์ผมเลยนะครับ แต่ละมันกี่บาทกันวะ <laughs> อ้าว ทำไมซื้อไม่ได้อะ ไม่ไม่เป็นไรครับ ขอให้ย้ายเราตายแล้วพอแล้วใส่อะไรเนี่ย เฮ้ยผีตัวที่ผมชอบครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับคือ หนึ่งตัวผีตัวที่ผมชอบก็คือหนึ่ง ตัวตลก ตัวตลกเป็นผีที่ผมชอบนะ สอง The Ghostface ก็เป็นผีที่ผมชอบ สาม สามจักกี้นั่นแหละครับตัวที่ผมชอบแต่มึงลากตัวเหี้ยอะไรมาบ้านไหนเบคอน บันอย่าลากอะไรมาแล้วกันนะ นะเบื่อนมึงอย่าลากอะไรมาก็พอ เออ มึงมึงลากเหี้ยอะไรมามึงกูก็ไม่ได้กลัวนะ ฆาตกรเจสันกับอิด ทำไมเสียงบันนี้จังโคตรชอบเลยเสียงเนี่ย โอ้ยเสียงตลกเกิน คนข้างหลังนี่บีไม่เอานะมีนะไม่เอาเนาะ ข้างหลังตัวตลกทำไมเขาทำบันโง่จังวะเออ ก็ไม่รีบมากนี่นะ อะไร มันยังอยู่มันยังอยู่ไหมวะ ไปซื้อของดีว่า ทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ อ้าว ทำไมผมซื้อไม่ได้อ่ะ อันนี้ก็ซื้อไม่ได้ อ้าวทำไมอันนี้ซื้อได้วะ มันใช้ยังไงอ่ะเนี่ย อ๋อ อ๋อมันใช้อย่างนี้คล้ายๆสเก็ตบอร์ดเลยอะ คนข้างหลังมีก็ไม่เอา <laughs> ทำไมอิดมันโง่จังปะ ทำไมอิดมันโง่จังวะ บินมาป่วนเพื่อนทำไมอิดมันโง่จัง ไปใหม่ครับไปใหม่ครับ อิดมันยังอยู่เลยนะ ตัวตลกมันยังอยู่เลยนะ บังคับยากอะ ซื้อมาทำไมนะเราเนี่ย ดูดิ มันจะตีเราได้ไหม ตีไม่ได้เว้ย ตาย ตัวตายได้ไงอะ เอาใหม่กัน ข้างในนี้มีสายรุ้งอยู่นะครับ ฟรีด้วยอะ กทำไมเราซื้อ ไอ้สายรุ้งนั่นไม่ได้วะ มันมันมันเป็นอะไรวะ เนี่ยอยากได้เนี่ย ต้อง อ๋อต้องเลเวลสิบหก ใช่ป่าวะอันนี้เราแค่สิบเองอะ เราได้แค่สิบเองว่ะ แล้วเราก็ลืมซื้อของมาด้วย ไม่เป็นไรครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนั้นมันก็เดี๋ยวเลยถ้าเราเลเวลสิบหกเราก็ไอบีได้แล้วเนาะ ได้ข่าวว่ามันน่าจะมีแสงนะ เริ่มออกแล้วเพื่อน น่าจะไปกันใหญ่นะ ดูเพื่อนคนนั้นดิครับน่าอยากออกแย่อยู่แล้ว <laughs> คือไม่อยากตายไงเอออยากรอด พูดง่ายๆอ่ะอยากรอดเนี่ย คือเราจะไม่ไปทางนั้นเด็ดขาดนะครับ เราต้องเล่นอีกหกรอบใช่ไหม เราต้องเล่นอีกหกรอบใช่ไหมครับ หรือว่าเราจะต้องให้เล่นเลเวลสิบหก ตาบามดา โอ้สวน เอาคนอื่นเอาคนอื่นอย่าเรา อย่า เยะไปเอาคนนั้นมาไปเอาคนนั้นนะครับแต่เรา วิ่งรีบไปทางนี้เลย มันจะบาปไหม อืม วิ่งไปทางนี้เลย ไม่ ผมไม่นี่มันไม่ได้ ต้องชนะประมาณสิบรอบบ่ ยังไงดีครับ ขอขึ้นคนบนไปซื้อของอะไรก่อน อืมได้ไปแล้ว เดี๋ยวนะครับ โอเค อันนี้ต้องให้สี่ก่อนนะครับ อันนี้ไม่ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรได้มั่งวะ ไปได้เหี้ยตัวตลกสัตว์ ไม่อยากตายขอรอดทีจีน ทำไม มันรู้สึกปวดปวดแล้วมันไอ้นี่จังวะ เออ อ้าวอ้าวอ้าว เสียงมันใกล้ขึ้นเลย อยากรอกระบอกกู อ้าว มันทำอะไรได้วะเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้เป็นเครื่องประดับเฉยๆเหรอ มันเอาไว้ทำเป็นเครื่องประดับเฉยๆเหรอ ผ้าคลุมอันนี้แล้วก็ speed ครับ เคซื้อได้ด้วย speed speed นะครับ ไปซื้อกันได้เลยนะครับเพราะว่า ฟรีเออ บันบันฟรีนะครับยังโชคดีไปหน่อยนะ กูก็มีอืม ตกใจแสงหมดแล้ว ตอนนี้เราต้องรอดจากไอตัวตลกนั่นได้ครับ เอ้ยคุณยายแกนนี่ครับคุณยายแกรนนี่ครับ สรุปคือมันอยู่ไหน มันวิ่ง มันวิ่งช้าบ้า แบบ ไอ้เหี้ยตัวตลกก็ไอ้เหี้ย ไอ้ตัวตลกด้วยไอ้เหี้ย อ้าวที่ไหนวะ เพื่อนนี่นี่แสงอ่ะ นี่ไงคุณยายคุณยายครับมามาอยู่นี่ไว้ คุณยายเขาอยู่นี่นะมา มามาเอากับผมทีครับ อืม ดิไอ้แก่นั่นมันจะตามกูทันไหม มันวิ่งได้ข่าวว่ามันวิ่งช้ามากเลยนะ วิ่งช้าเกินคุณยายคุณยายไอ้เหี้ยกูไปได้ไอ้เหี้ย คุณยายโซช้า คุณคุณคุณ คุณคุณยายไม่ใช่สปีด คุณยายไม่ได้โดนรถชน คุณยายคุณยายไม่ได้ทำอะไรเลย คุณยายมองจากคนบนน่ะ คุณยายจะฆ่าคนนั้นให้ได้ คุณยายมันจะ มันจะเอาคนคนบนให้ตายวันนี้ คุณยายเขาจะฆ่า เขาจะฆ่าคนให้ได้ คุณยายก็จะมาฆ่าคนตลอดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะพอใจของเขา มันมันก็จะเอา ไอ้ของพวกนี้แม่งก็ไม่มีประโยชน์เลยเฮีย ลองดูอันนี้ดีกว่าว่าทำอะไรได้มั่ง ดูนี้ดีกว่าทำอะไรได้มั่ง ทำอะไรไม่ได้เลย ของไอ้ของข้างบนที่มันทำอะไรไม่ได้เลย ได้ข่าวว่ามันออกแล้ว ไอ้เหี้ย ยา ตัวตลก หุ้ย แฮ่แฮ่แฮ่นั่นทำไมมันมันตลกมันตลมันมันตลกจริงไปเท่าวิ่ง แง่แง่แง่เอาไอ้เพื่อนคนนี้แม่งก็ไม่วิ่งเว้ย มา ตายรัวเลย ตานี่ กูต้องรอดคนเดียว มีคนเหลืออยู่ตามเพื่อนไปครับ ตัวตลกวิ่งทะลุได้ทุกอย่างเลยอะ Slender Man ตัวเล่นไอ้เหี้ยกูไปก็ได้คุณพี่ Slender แซม Slender แซม มันตีทีเราตายไว้ครับ ยังสิบสองอยู่เลยไม่ ใส่ผ้าคลุมก็ได้ อันนี้ ไม่ต้องเสียตังค์เลยครับ อันนี้เสียเพราะว่าหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ ไอ้น้ำยาอันนี้ ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเหมือนกัน ไป เข้าไป เดี๋ยววิ่งกูมาแล้วครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยอินมึงยังมึงมีทุกตาเลยเว้ย ไอ้เหี้ย สัตว์ เดี๋ยวกูตังกูเปล่าไอ้เหี้ย เดิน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  เฮ้ เฮ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อีนั่นในนี่ครับที่มันโกง มันวิ่งไวกว่าไอ้ผู้หญิงไอ้เจนั่น พอจะวิ่งทันอยู่ครับ ยังสิบสองอยู่เลย ไม่เป็นไร ไหนไหน กูก็วิ่งแล้วจ้า <laughs> ไอ้ของคนบนนี่มันทำอะไรได้มั่งวะ มันทำอะไรได้มั่งเนี่ย มันหลบอะไรได้วะ เล่ปีกบังกรเท่ดีนะ เจ๊ ไอ้ที่มันเข้ารูไอ้เหี้ย อันนี้มันทำให้เท่เฉยๆหรอ นี่ไปเดี๋ยวเราไม่วิ่งเร็วขึ้นครับ อืมอืมอืม โอ้ยเหี้ยไปก็ได้ เจ๊เจ๊เจ๊ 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 เจ๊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  เจ๊ไอ้เหี้ยอิดมึงก็มาไอ้สัส เร็ว เร็ว ไอ้อิดไอ้เหี้ย สัตว์ ไม่มีอะไรนอกเดี๋ยวแต่อิดแล้วนะ ก็มีแต่อิดกับไอ้เจบ้าคนนั้นนะ อุ้ยเหี้ยมึงดักทางคนอื่นนะทำไมเจ๊ใจร้ายอย่าง ทำไมทำไมเจ๊ใจร้ายอย่างเงี้ย หืม ทำไมเจ๊ใจร้าย เอ้า โดนล้อมอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบของแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคลิปหน้าเนี่ยจะได้แบบนี้แล้วก็จะเล่นได้สามรอบหรือเปล่าก็ไปดูกันครับบ๊ายบาย